ครับดูเหมือนจะ เสิร์ฟกลับมาเข้าฝักอีกแล้วนะครับหลังจากที่เสิร์ฟหลุดไปหลายครั้ง และแหมมาเข้าฝักในช่วง ที่ไทยกำลังต้องการอีกเพียงแค่คะแนนเดียวดี ไล่มาแล้วนะครับ 11-14 ไทยต้องแก้มาเป็นฝ่ายเสิร์ฟให้ได้เร็วๆที่สุดนะครับ
เขาเสิร์ฟจี้ไปที่สุริยัน2ครั้งที่ผ่านมานะครับ คราวนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะเปิดด้วยข้างเท้าด้านในแล้วเหยียบ โอ้โหล้นเหยียบออกไปเองครับ มาสมาธิครับสุริยันต้องเรียกสมาธิกลับคืนไม่ได้ลูกนี้ตั้งง่ายมากแต่ว่าล้น ยงยุทธต้องพลิกนะครับพลิกตัวเหยียบ
ลูกนี้ถือว่ายงยุทธนั้นพยายามที่จะแก้ไขไปแล้ว แรงไปนิดเดียวนะครับ
12-14 โอ้โหสถานการณ์กดดันทีมไทยเป็นอย่างยิ่งแล้ว
ไล่มา4คะแนนแล้วนะครับ
โอ้โหหยอดลูกนี้เหลือเกินจริงๆครับ ดูครับหยอดลูกนี้ของบินมิเนียงเหลือเกินจริงๆครับ 13-14 ครับ ใครจะเชื่อนะครับจาก 9-14
เราไล่มาแล้วนะครับ ติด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 เข้ามาจนจ่อหลังไทยแล้วครับไทยต้องแก้กลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟให้ได้ จากการเสิร์ฟครั้งนี้ของมินมินเนียงเลยนะครับ
โอ้โหเราได้ set point ตั้งแต่ 14-8 14-9 นะครับ เอาละครับสุริยันสมาธิกลับมาแล้วยงยุทธอ้าวไม่พลาดครับคะแนนเดียวเราต้องการแล้วเรากำลังจะได้เสิร์ฟแล้วครับ โอ้โห
ยงยุทธฟาดตรงนี้ขยอมินโซก็เข้าบล็อกนะครับแต่ว่าโดนตัวของเขาออกไปดูครับเขาตามจ้องตามนะครับ
ผ่านไป36นาทีนี่เป็นตะกร้อเกมยาวไปแล้วนะครับ สุภาพครับรวบรวมสมาธิเสิร์ฟเพื่อได้เซตนี้ เสิร์ฟที่ อองเมียวซันตั้ง มาผ่านไปอย่างบุดหวิดครับไม่เป็นไรครับ ขอให้ยันคะแนนในการเสิร์ฟของพม่าไว้ให้ได้
ของเมียวซันนะครับไปให้กับขยอมินโซครับ ขึ้นซันแบ็ก แล้วก็แก้กลับมาได้นะครับดูครับยงยุทธของไทยก็รอที่จะบล็อกอยู่ไปโดนใต้ขาของยงยุทธนะครับ ไทยต้องแก้กลับมาครับ
โอ้โหสุภาพเปิดลงนี้ ฟาดออกครับ โอ้โห ออกครับลูกนี้14เท่ากันแล้วพม่าได้ set point แล้วครับ ดูครับ ออกหลังโอ้โหจาก8-14นะครับพม่าไล่ทันแล้วตอนนี้พม่าได้เปรียบนะครับ set point โอ้โหไม่มีใครเชื่อครับ คะแนนเดียวครับใครถึง15ก่อนชนะเลยนะครับเพราะว่า ไม่มีดิวส์ แล้วถ้าสู้เซตที่3นี่ใช้ระบบไทเบรก โอ้โหดูครับ สถานการณ์นั้นกดดันนะครับพลิกไปพลิกมาแล้วตอนนี้กดดันทีมไทยอย่างยิ่ง พม่าได้เสิร์ฟและได้ set point
เรานึกว่าเราจะสบายแล้วนะครับจาก 14-8 โดนไล่มา 14 เท่าและเขาได้ set point ด้วย
เอาละครับจังหวะที่3ของพม่าเราต้องไม่รีบร้อนครับต้องไม่รีบร้อนต้องไม่รีบร้อนต้องทำให้ได้ครับแล้วก็โอ้โหดูครับพม่าเหนียวเหลือเกินรองไว้ได้เอาครับโอ้โหคะแนนนี้เหลือเกินครับเหลือเกินจริงๆ ไม่รีบร้อนครับต้องไม่รีบร้อนสุริยันตั้งให้ยงยุทธขึ้นไม่รีบร้อนครับโอ้โหคะแนนนี้สุดยอดครับ สุดยอดของเกมตะกร้อ
แม่เป็นลูกที่ทั้งสองฝ่ายเลยครับเล่นดีทั้งสองทีมเลยนะครับ ดูครับและในสุดท้ายยงยุทธครับขึ้นฟาดพยอบินโซนะครับที่บล็อกไม่อยู่ครับ โอ้โห
โอ้โห
จวนอยู่จวนไปทั้งสองทีมนะครับในแต้มนี้ทั้งสองทีมเลยครับ เอาละครับกลับมาเป็นไทยได้เสิร์ฟ
แม่ถ้ามีอย่างนี้บ่อยๆนะครับต้องเตือนท่านผู้ชมนะครับที่เป็นโรคหัวใจนะครับต้อง พยายามทำใจครับแล้วกลับมานี่ไทยได้ set point ครับต้องการคะแนนเดียวเหมือนกัน เราได้ set point มา 3-4 ครั้งแล้วนะครับ14 เท่ากันดูครับได้คะแนนนี้เราได้เซตนี้ เสิร์ฟออกครับสุภาพมา
สุภาพก็เสิร์ฟแรงไปนะครับออกมาเลย ก็ไม่เป็นไรครับยังต้องแก้พยายามแก้กลับมาดูครับลูกเสิร์ฟนั้นพยายามจะจี้เข้าทางด้านซ้ายนะครับ แต่ก็แรงเกินไป
ก็ ธรรมดาแล้วครับต้องเสิร์ฟแรง พม่าได้ set point ยังอยู่ครับต้องอีกครั้งหนึ่งหนีบ้างครับต้องหนีบ้าง โอ้โหเขาเล่นจังหวะ2แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห เรียบร้อยครับพม่าชนะครับ15-14ใช้เวลา39นาที30วินาที พม่าชนะนะครับเรานำ14-8แต่เราไม่ได้ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่พม่าชนะไทยได้นะครับ39 นาทีครึ่งครับ เซตที่2พม่าชนะไทยในทีม A โอ้โห14-8ครับคุณธราวุฒิครับแล้วเราแพ้
ในช่วงท้ายนั้นพม่าเสิร์ฟมาเข้าฝักนะครับมินเนียงนั้นเสิร์ฟได้ดี ในทีม A ก็เป็นคะแนนของพม่านำไปก่อน 1-0 นะครับ นะครับก็อยู่ที่ทีม B ของไทยนะครับที่จะต้อง เอาชนะให้ได้นะครับ ถ้าทีม B ของไทยพลาดท่าอีกแล้วก็ เหรียญทองเป็นของพม่าทันที 15-5 15-14 ครับ